สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยกัน วันนี้เรายังอยู่กันที่บทที่ สิบสอง ชาติของเรานะคะ วันนี้เราจะมาอ่าน เนื้อเรื่องกันบ้าง หลังจากที่ครั้งที่แล้วเราอ่านคำนำเรื่องไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วคุณครูเนี่ยก็ได้ทิ้งท้ายไปว่า เอ๊ะ ให้นักเรียนไปฝึกอ่านเนื้อเรื่องมานะคะ วันนี้เราจะมาอ่านพร้อมกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ ชาติของเรา อ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ เด็กๆชอบครูกิติ เพราะครูกิติใจดี พูดเพราะไม่ชอบทำโทษ ชอบให้โอกาสเด็กๆได้คิดปรับปรุงตัวเองครูกิติมีกิจกรรมแปลกๆให้เด็กๆเล่นอยู่ เล่นสนุกอยู่เสมอ ครูกิติมาแล้วดูสิ ครูกิติถืออะไรมา กล่องใหญ่สองกล่องในนั้นมีอะไรนะ เด็กๆส่งเสียงฮือฮา เมื่อเห็นของในกล่อง กล่องใบแรกเป็นรูปต่อแผนที่ประเทศไทยสีสวยงาม อีกกล่องมีกระดาษรูปแผนที่และชิ้นไม้สี่เหลี่ยมเต็มกล่อง ทุกคนเข้าใจวิธีเล่นกล่องแรก แต่กล่องที่สองนี่สิ เล่นอย่างไร ให้นักเรียนวางไม้ตามแนวตั้ง ตามรอยเส้นแผนที่ วางต่อๆกันแต่ไม่ต้องติดกัน ครูกิติอธิบาย นักเรียนสังเกตตรงประโยคนี้ก่อน ครูกิติอธิบายแสดงว่านี่เป็นคำพูดของใครคะ คำพูดของครูกิติใช่ไหมคะ นี่สังเกตได้จากเครื่องหมาย อัญประกาศ เครื่องหมายอัญประกาศอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะ ที่เราเรียนไปแล้ว อ่ะต่อ หลังจากแบ่งกลุ่มทำงานแล้ว เด็กๆทุกคนทำงานที่ท้าทายด้วยความตั้งใจ กลุ่มแรกทำรูปต่อเป็นแผนที่ประเทศไทย เด็กๆแบ่งชิ้นรูปตามกลุ่มสี ประกอบเป็นรูปเล็กก่อนแล้วจึงค่อยนำมารวมกันเป็นรูปแผนที่ประเทศไทย กลุ่มที่สองเรียงชิ้นไม้ ตามรอยเส้นรูปแผนที่เด็กๆแยกพื้นที่ทำกันเป็นส่วนๆทุกชิ้น ต้องวางต่อๆกันอย่างระมัดระวัง ถ้าเผลอเอามือไปกระทบนิดเดียวก็ล้มทั้งแถว แต่ทุกคนมีความพยายามในที่สุดก็สำเร็จ ครูกิตติชื่นชมผลงานของนักเรียน ก่อนจะตั้งคำถาม ใครอยากรู้เรื่องอะไรที่เกี่ยวกับประเทศไทยบ้างถามได้นะ ภูผารีบยกมือก่อน ครูคุณครูครับ ผมอยากทราบว่าใครเป็นคนสร้างชาติไทยครับ เป็นคำถามที่ดีมาก ครูกิตติชม ใครเป็นคนสร้างชาติไทย ก็คนไทยนี่แหละ สร้างตั้งแต่สมัยโบราณนานมาแล้ว เมื่อก่อนคนไทยต่างคนต่างอยู่ แยกเป็นกลุ่มๆ จนกระทั่งมีกษัตริย์ของคนไทยกลุ่มหนึ่ง ทรงเป็นผู้นำและนักรบที่กล้าหาญ ค่อยๆรวบรวมดินแดนและผู้คนเอาไว้ กษัตริย์องค์ต่อๆมาก็ทรงเป็นนักรบเช่นกัน เสียสละความสุขส่วนตัว เพื่อรวบรวมแผ่นดินให้เป็นปึกแผ่น ป้องกันไม่ให้ข้าศึกมารุกราน จนกระทั่งถึงพระมหากษัตริย์รัชกาลปัจจุบัน ถึงแม้ไม่มีการสู้รบกับข้าศึกเหมือนสมัยโบราณ แต่พระองค์ก็ทรงปกครองแผ่นดินและแก้ไขปัญหาต่างๆ เพื่อให้ประชาชนอยู่อย่างมีความสุข เด็กๆฟังอย่างซาบซึ้ง ชาติไทยโชคดีที่มีพระมหากษัตริย์ที่รักประชาชน ทรงปกครองและรักชาติไว้ไม่ให้ตกเป็นของชาติอื่น ครูกิตติให้นักเรียนคนหนึ่งลองขยับรูปต่อแผ่นดินประเทศไทย แต่รูปต่อยึดแน่นไม่มีส่วนใดแยกออก ครูกิตติให้นักเรียนอีกคนผลักชิ้นไม้ที่เรียงไว้เพียงชิ้นเดียว ปรากฏว่าไม้ล้มทับกันไล่ไปทีละอันจนหมดแถว เด็กๆนั่งเงียบมองภาพที่เกิดขึ้นตรงหน้า ทุกคนใช้ความคิด หนูรู้แล้วค่ะ น้ำใสพูด รูปที่ต่อไม่หลุดจากกัน เหมือนคนไทยต้องมีความสามัคคีกันใช่ไหมคะ แล้วถ้าคนไทยไม่รักกันไม่สามัคคีกัน ก็เหมือนชิ้นไม้ที่ล้มไปทีละชิ้นใช่ไหมครับ โหม่งพูด ถูกต้อง ครูกิตติชี้ให้เห็น ถ้าคนไทยไม่รักชาติไม่สามัคคีกัน ทำให้เรื่องร้ายๆเกิดขึ้นทีละเล็กทีละน้อย ในไม่ช้าประเทศก็จะล้มลงได้เหมือนชิ้นไม้ที่ล้มทีละชิ้น คนไทยเท่านั้นที่จะรักษาชาติไทยให้คงอยู่ตลอดไป อ่า คุณครูมีกิจกรรมให้นักเรียนทำ หลังจากที่เราอ่านจบแล้ว เป็นยังไงบ้างคะเรื่องชาติของเรา ว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเอ่ย เกี่ยวกับ การรักชาติใช่ไหมคะ การสามัคคีกัน ดังนั้นครูมีกิจกรรมชวนทำชวนคิดนะคะ ให้นักเรียนอ่านเนื้อเพลงชาติตามครูและร่วมกันร้อง เพลงชาติมีใครร้องเพลงชาติไม่เป็นบ้างเอ่ย ร้องเป็นกันทุกคนใช่ไหมคะ เราร้องมาตั้งแต่ป หนึ่งแล้ว ทีนี้ ร้องเป็นแล้วก็ต้องร้องให้ถูกด้วยนะคะ งั้นเรามาร้องไปพร้อมๆกัน อ่ะ ก่อนที่เราจะร้องเราอ่านดีกว่า อ่านก่อนนะคะ เพื่อทำความเข้าใจเนื้อเพลงและอ่านให้ถูกต้อง พร้อมกันนะคะ ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ หทัยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมาย รักสามัคคี ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาด ไม่ขลาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลี ทะเริงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย เนื้อหาของเพลงนี้ก็คือประเทศไทยเนี่ยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยก็คือรวม พลังรวมเลือดเนื้อของคนไทยของเรานี่เองกว่าจะเกิดขึ้นมาเป็นประเทศไทยใช่ไหมคะ เหมือนอย่างที่เราอ่านไป เป็นประชารัฐผไทยของไทยทุกส่วน ก็คือ ประเทศชาติของเราก็เป็นของคนไทยทุกคนนะคะ ด้วยไทยล้วนหมายรักสามัคคีก็คือเราจะอยู่ได้เนี่ยก็ด้วยด้วยความรักและก็สามัคคีกัน ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาดไทยนี่รักสงบนะคะ ไม่ได้ไป หาเรื่องตีรันฟันแทงหรือหาเรื่องรบชกต่อยอะไรกับใคร หาเรื่องทำสงครามกับใคร แต่หากถึงเวลาต้องรบ หากถึงเวลาต้องทำสงคราม หากถึงเวลาที่เราจะต้องสู้เนี่ย ก็ไม่ขลาด ไม่ขลาดไม่ได้หมายความว่าไม่ไป ไม่ขลาดคือไม่กลัวนะคะ ก็เราก็ไม่กลัว แล้วก็ต้องช่วยกันนั่นเอง เอกราชจะไม่ให้ใครข่มข่มขีนะคะ ก็คือนั่นแหละไม่กลัวจะต้องช่วยกันสู้ช่วยกันรวมพลังกันสามัคคีกันนะคะ จะไม่ให้ใครเนี่ยมา มาเอารัดเอาเปรียบเราได้ สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลีนะคะ สละเลือดทุกหยาดก็คือยอมยอมตายนั่นเอง ยอมสู้ จนแม้จะต้องเสียเลือดเนื้อก็เหมือนกับ บรรพบุรุษของเรานะคะ ที่ยอม ยอมเสียสละนะคะ สละแม้กระทั่งชีวิต เสียสละแม้กระทั่งความสุข หรือ ความ เอ่อ หลายๆอย่างนะคะ เพื่อให้มีชาติได้ในทุกๆวันนี้นะคะ บรรพบรรพบุรุษปู่ย่าตายายของเรานั่นเอง เถลิงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโยก็เพื่อประเทศนั่นแหละนะคะ ก็เพื่อประเทศชาติไทยของเราอ่ะทีนี้เราอ่านไปแล้วรู้ความหมายแล้ว เรามาร้องเพลงกัน อ่า นักเรียนร้องเพลงกับคุณครูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ แล้วอย่าลืมตอนหกโมงเย็นของทุกวัน ให้นักเรียนไปสังเกตดู เอ๊ะ พอถึงเวลาหกโมงเย็นแล้ว ลองไปฟังซิเพลงชาติที่คุณครูสอนกับเพลงชาติที่เราได้ยิน หรือเพลงชาติที่เราร้องทุกวันนี้เนี่ย ร้องถูกหรือเปล่านะคะ อ่ะ ลองพร้อมๆกันนะคะ ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วนหมายรักสามัคคีไทยนี่รักสงบ แต่ถึงลบไม่ขลาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลี ทะเลิงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย อ่า อย่าลืมนะคะ ร้องเพลงแล้วก็อัดวิดีโอส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ ร้องให้ถูกต้องดังนั้น เราต้องฝึกร้องบ่อยๆนะคะ แล้วก็ค่อยอัดวิดีโอส่งมาให้คุณครู สำหรับการบ้านของเราวันนี้ หนึ่ง อัดวิดีโอร้องเพลงชาติไปแล้วนะคะ สอง ให้นักเรียนตอบคำถามในแบบฝึกหัดทักษะภาษาหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับที่เราอ่านไปเมื่อกี้นั่นแหละ ถ้าใครตั้งใจอ่านเราก็จะตอบได้นะคะ แต่ถ้าหากว่าเอ๊ะลืมไปบ้างก็กลับย้อนกลับมาอ่านใหม่นะคะ หรือจะมาดูวิดีโอของครูแล้วอ่านไปพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้มีแค่นี้ค่ะ หลังจากดูวิดีโอเสร็จแล้วอย่าลืมทำการบ้านแล้วก็ฝึกร้องเพลงชาติของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย